สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก๊อฟนะครับ วันนี้ก๊อฟก็จะมารีวิวกับได้หรือเปล่า วันนี้เราก็จะมารีวิวนี่เลย เป็นแหวนมือถือนะครับของ Adventure in Game นะครับนี่ เราแลกเป็นของพรีเมียมจากเซเว่นครับ เดี๋ยวลองแกะกันเลย อันนี้แลกเป็นกัปตัน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> IRONMAN นี่ออกมาจะเป็นอย่างนี้ ก็ สามารถเอามาติดกับโทรศัพท์อย่าง นี้ ต้องแกะเทปออกก่อน แล้วก็ เอาไปติดอย่างนี้ได้นะครับ นี่ มันก็จะเป็น แบบ เนี่ย ชักช้า ทุกคนมันนั่งยากมาก คนต้องเข้าใจ ประมาณนี้ก็ได้นี่ นี่เคสโทรศัพท์ อันนี้เคสเก่า ก็เอา แหวนมือถือ อันนี้ แกะตรงนี้ออกมา มันจะเป็นเทปของ 3M ก็ แกะออกมาเลย พอแกะออกมาแล้วมันก็จะเหนียวมาก ให้คนดูนะว่ามันตรงหรือเปล่า ถ้าตรงแล้วก็แปะเข้าไป อย่างนี้ นี่ก็จะได้แหวนมือถือนะครับ วิธีใช้ก็ดึงออกมา อย่างนี้ แล้วก็ เล่น TikTok ได้ด้วย เราอยากใช้นะ แต่คือ นี่ เคส ULG แล้ว เขาบอกให้แปะกับที่มันเรียบๆ แล้ว อ่ะ ได้ประมาณนี้ นี่ เนียนเนาะ เนียนมาก นี่ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เก็ตใช่ไหม เดี๋ยวเราทำตัวอย่างให้ดูดีกว่าเนาะ จะได้เข้าใจให้มันแน่ชัด โอเคครับ เดี๋ยวเราถอดเคสออกมาแล้ว ก็ใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปแล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับ นี่เป็นอย่างนี้เอ้ยแหวนมือถือ IRONMAN สวยมากนะ เพราะว่า เคส พูดถึงเคสแล้วเนี่ย นี่ อันนี้แพ็กเกจจะเป็นรูป IRONMAN แล้วก็เขียนว่า Adventure in Game นะครับ ข้างหลังก็เป็นพวกวิธีการใช้งาน สวยมากทุกคน ดูดิ สามารถเข้าได้เก็บได้ เป็นสองกึกนะทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่าย TikTok ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูนะ